พระบรมราชินีศรีสง่า ขวัญประชาทั่วแคว้นแดนสยาม พระบารมีล้ำเลิศประเสริฐงาม ทุกเขตคามสุขเกษมปลื้มเปรมปรี ย่างพระบาทยังแดนแคว้นไกลใกล้ น้ำพระทัยเย็นลื่นชื่นทุกที่ ผสกแซ่ซ้องงามสมบรมราชินี คู่ภูมิองค์เหนือเกล้าเจ้าพระทัย ทรงชูชาติด้วยราชจริยวัตรมงคลสวัสดิ์เลืองรองส่องสมัย พระเมตตาการุณอุ่นดวงใจ ลาดทั่วไทยเลิงลื่นชื่นชีวี ทรงเชิดชาติด้วยราชกรณียกิจผ่องพิสิทธิ์พ่างเพ็ญเย็นสสี เฉลิมพระชนมพรรษาองค์ราชินี สดุดีเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายภาสกรบุญยลักษณ์ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย